これも同じ440ヘルツです。
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ 440 Hz ครับ
同じ音です。
ครับก็มีเสียงเหมือนกันนะครับ
テーブルが2つあって1つだけ叩くとこちらが振動するということを見せたかったんですが、それがちょっと無理なので自分の声でやります。
ครับก็จริงๆแล้วถ้าหากมีโต๊ะก็อยากจะโชว์ให้ท่านเห็นว่าเมื่อเราวาง2อันนี้ซึ่งมีคลื่นเท่ากันนะครับเมื่อเราเคาะอันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็จะสั่นไปด้วย
この音を私自身が出します。
เดี๋ยวผมจะส่งเสียงให้เท่ากับ 440 เฮิรตซ์นะครับเพื่อให้ตัวซ่อมเสียงเกิดการสั่นสะเทือนขึ้นมาครับ
これは今止めました。
ครับอันนี้เขาหยุดแล้วนะครับเอามือหยุดไม่ให้มันสั่นแล้วนี่ครับ
聞こえましたね。
ครับสั่นจาก
これを共鳴と言います。
ครับอันนี้เรียกปรากฏการณ์การสั่นร่วมนะครับ
ね。でもちょっと音を外しちゃうと共鳴しないんです。
ก็คือถ้าเป็นเสียงที่คนละความถี่กันนะครับมันก็จะไม่สั่นครับ <laughs> สั่นนิดๆนะฮะ
OK？
เห็นไหมครับไม่สั่นนะครับ
同じ音を出しますと相手も響いてくるんです。
เมื่อเราส่งเสียงหรือส่งคลื่นนะครับที่มีการสั่นสะเทือนเท่ากันเนี่ยสิ่งของที่อยู่ตรงข้ามที่มีลักษณะคลื่นเท่ากันก็จะสั่นสะเทือนตามไปด้วยครับ
ちょっとも違う音になっちゃうと相手はもう響いてこないんです。
แต่ถ้าเป็นคลื่นเสียงคนละคลื่นกันแล้วนะครับอีกอันหนึ่งก็จะไม่สั่นครับ
だから気が合うとか心を合わせるというのはいかに大切なことか理解をしてください。
ก็เป็นเหมือนความสัมพันธ์ของคนเรานะครับที่ว่าเจอคนที่ถูกใจแล้วนะครับก็จะมีการเข้ากันได้ดีครับ
そう、この素晴らしい物理を神様は私たちに用意をしてくれました。
ครับและพระเจ้านะครับก็เป็นผู้สืบนะครับผู้สอนหลักการทางฟิสิกส์ที่น่าสนใจอันนี้ให้กับพวกเรารู้จักกันครับ
僕たちは自由に音を作ることができます。
มนุษย์เรานะครับสามารถจะทำเสียงต่างๆได้หลากหลายมากครับ
はい。
次の鍵盤のドレミファソラシドを誰でも歌いますね。
ครับต่อไปเราจะมาดูโน้ตนะครับจากแผงเปียโนกันครับ
ドレミファソラシド。この上はその次は何ですか？
ครับเสียงต่อไปคือเสียงอะไรครับ
ドレミファソラシド。またドレミファソラシドですね。
มันก็จะทับซ้อนกันไปเรื่อยๆนะครับ
その上もドレミファソラシド、下もドレミファソラシドです。
ครับไม่ว่าจะเป็นเสียงสูงขึ้นหรือต่ำลงนะครับก็จะมีเสียงโดเรมีฟาซอลาทีโดย้อนกันไปซ้ำกันไปเรื่อยๆครับ
ドシラソファミレドシラソファミレと。実はこの世の中というのはこのドレミファソラシドの繰り返しでしかないんです。
ก็คือพูดง่ายๆคือเสียงรอบๆตัวเราเนี่ยครับก็คือเสียงของโดเรมีฟาซอลาทีโดย้อนกันไปย้อนกันมาอยู่นั่นเองครับ
こっち行くとそっちの絵からすると高い方。
ถ้ามองด้านนี้ก็จะเป็นเสียงสูงใช่ไหมครับ
こっちに行くと音は高くなって体が小さくなっていきます。
ก็พอมาอยู่ตรงนี้เสียงสูงก็ทำให้ตัวเล็กลง
こっちに行くと音は低くなって体は大きくなります。
เมื่อมาอยู่ตรงนี้นะครับเสียงก็จะต่ำลงนะครับตัวก็จะใหญ่ขึ้น
バイオリン、ビオラ、チェロ、コントラバスという関係です。
ก็เหมือนกับไวโอลิน ไวโอลา เชลโล และคอนทราบัสนะครับ
そう、これを相似性というんです。
ครับอันนี้ก็คือเป็นเสียงหลักของเสียงครับ
そしてそれぞれのオクターブ同士は同じ性質を持っているんです。
ดังนั้นนะครับเสียงที่มีออกตาฟเหมือนกันนะครับก็จะมีลักษณะเฉพาะเหมือนกันนั่นเองครับ
ちょっと叩いてくれる。これは 440Hz の音を出しました。
เสียงนี้นะครับก็ต่างกับเสียงของ 440 Hz ครับ
ほら、880Hz の音でも共鳴しました。
แล้วก็ยังจะสั่นพร้อมกับเสียง 880 Hz ด้วยเช่นกันครับ
だから440、880、1760、どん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 いくら言ってもこれはそういう関係では共鳴をするわけです。
ก็คืออาจารย์ต้องการจะให้เห็นนะครับว่าเสียงที่ต่างออกตาฟกันนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นอันนี้นะครับก็จะที่ 180 เฮิรตซ์นะครับหรือว่า 1,500 ขึ้นไปนะครับก็จะมีเสียงช่วงเสียงที่เป็นเสียงเดียวกันแต่อยู่ในเสียงกลุ่มที่สูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆเสียงต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้มีการสั่นสะเทือนสะท้อนกันตลอดครับ
そして私たちは自由にドレミファソラシドと歌います。
แล้วก็จะสรุปมาเป็นเสียงโดเรมีฟาโซลาทีโดแบบนี้ครับ
ということは、この宇宙のどんなものとも共鳴する能力を預かっているということです。
นั่นหมายความว่ามนุษย์เรานะครับมีศักยภาพในการที่จะมีการสั่นร่วมหรือการสะท้อนของเสียงกับสิ่งรอบๆตัวได้เกือบทุกอย่างเลยครับ
はい。我々はミクロコスモスとマイクロコスモスと言われています。
พวกเรานะครับก็อยู่ในไมโครคอสมอสและก็แมคโครคอสมอสครับ
そう、我々の体の中の秘密を知れば、皆さんは宇宙の秘密も知ることになります。
นั่นหมายความว่าถ้าเรารู้ความลับต่างๆของร่างกายเรานะครับเราก็ทำให้เรารู้ความลับต่างๆของอวกาศรอบตัวเราด้วยเช่นกันครับ
はい、その証拠をお見せしましょう。NASA が発表した写真です。
อันนี้เป็นรูปที่องค์การ NASA นะครับได้เผยแพร่กับสื่อมวลชนครับ
はい。これは土星の北極です。
อันนี้เป็นรูปของดาวเสาร์นะครับ
見事なヘキサゴンが現れました。
มีรูปหกเหลี่ยมอยู่ตรงกลางนะครับเห็นไหมครับ
あんな遠い遠い遠い大きな大きな土星の北極がでっかいでっかいヘキサゴンに形をしていたんです。
ครับบนดาวที่ห่างไกลจากโลกไปอย่างมากมายนะครับห่างไปมากๆก็ยังมีรูปนะครับที่เป็นรูปหกเหลี่ยมอยู่บนดาวด้วยครับ
この中に顕微鏡で探してようやく見えるようなミクロの六角形があります。それは宇宙の彼方まで続いているということです。
ครับก็เหมือนกับเวลาที่เราเอากล้องจุลทรรศน์ส่องดูผลึกของน้ำนะครับแล้วเราเห็นเป็นรูปหกเหลี่ยมแบบนี้อาจจะเหมือนกับพระเจ้านะครับที่ส่องดูจักรวาลของเราแล้วก็พบรูปหกเหลี่ยมแบบนี้ได้เช่นกันครับ
はい。健康とか不健康とかいう、なんで病気になるんだろうなということも、この振動理論でよく分かってまいります。
ครับก็เลยทำให้เข้าใจนะครับว่าแรงสั่นสะเทือนนะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีผลดีกับสุขภาพของร่างกายครับ
すべて振動が狂うと病気になるんです。
ก็คือร่างกายเราก็จะมีการสั่นสะเทือนที่ถูกต้องนะครับแต่เมื่อมันเสียไปก็ทำให้เราป่วยครับ
初めの振動とは、神様が作ってくれた設計図の通りの振動という意味ですね。
ความถี่ของร่างกายที่ถูกต้องตั้งแต่เริ่มแรกก็คือความถี่ที่พระเจ้าได้ออกแบบมาเพื่อมนุษย์
それが崩れると我々は病気になるように初めから設計されています。
และเมื่อความถี่ที่ได้ออกแบบมานะครับ เกิดสูญเสียไปนะครับ หรือเสียสมดุลไป ก็ทำให้สุขภาพเราแย่ลงครับ
はい。怪我の場合は体の外側から異常な振動が加わるときに起きます。
อย่างเช่นการที่เราได้รับบาดแผลนะครับ นั่นก็หมายถึงเราได้รับการสั่นสะเทือนที่ไม่เหมาะสมจากนอกร่างกาย